เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อยู่ผม BEG.chanel และเกม ARES VIRUS part นี้เป็น part ที่ สิบหก แล้วครับ หลังจาก part ก่อนที่เราได้สู้กับตัวบอสที่ขี้โกงที่สุดในเกม ผมก็ได้พ่ายแพ้ไป วันนี้ <coughs> เราจะกลับมาล้างแค้นมัน วันนี้ผมได้เตรียมของหนักมาเลย เอาละ นั่นไง ตัวบอสอะเลือดหนึ่งหมื่นหกครับ ผมเลยเอาแต่ปืนมา เอาละ ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืม ผมลืม อืม ผมลืมเอา นี่ ลืมกินอาหาร นี่ แล้วก็ใช้ยาหน่อย โอเค เอาละ เราจะเริ่ม จากทำให้มันสโลว์ก่อน ยิงไว้ ยิง เข้าใกล้มันครับ อย่าให้มันห่างเรา ถ้าเกิดมันห่างเกินไปมันอาจจะปาตัวเล็ก อืม อืม มันปาจริงด้วย ไม่หามันก็ปา แต่ว่าเลือดมันครึ่งหนึ่งแล้วครับ ยิง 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 แต่ทำไมตัวเล็กมันไม่เกิด อ้าว เกิดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ เรายิงแต่บอสมัน อ๋อ เราจะต้องยิงแต่บอสมัน ใจเย็นครับ ใจเย็น อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว อืม โดน โดน อืม อืม นิดนึงครับ นิดนึง เอาละ เอาละ ใจเย็นๆ ไอ้ตาย เล่นสักลูกซองหมดกระสุนเลยเนี่ย เออ แล้วพระเอกก็โดนฟาดไปอ๋อ เมื่อกี้เราฆ่าได้นี่ เอาเฮ้ย ใครมาที่อยู่มีคนมาช่วยแล้วครับผม เออ แล้วก็ยิงเข้าไปที่หัวแล้วมันก็ตาย เคหรือเปล่าวะ ออน ฟื้นสิ ใครวะ มันใช่ไอเคหรือเปล่า ผมจำไม่ได้แล้วแต่เราก็รอดครับ อ่า กัปตัน กัปตันเค เคไอ ฉันคิดว่านายตายแล้ว ฉันรู้ เอ่อ is this มีแผน ฉันก็คิดงั้น ไอ ริเวอร์ อ๋อ อ่า กัปตันได้ตกลงไปในน้ำ อ่า หลังจากที่เกิดระเบิด จากนั้นที่สะพาน ที่กับที่ไอเคเนี่ยขี่รถไปอย่างเท่ๆ แล้ว แล้วมันก็รอดมาได้ว่า I need to know and who they are ไออันนี้ผม ไม่เข้าใจครับ อ่า เขา แล้วพระเอกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะถามนะ อ่า กัปตันเป็นคนฆ่าครับ เป็นคนฆ่าพวกที่อยู่ท่าเรือที่เราไปเจอศพทหารอ่ะ อ่า โอเค this did you find any code อ่า คุณเจอ คุณเจอเบาะแสอะไรไหม ไม่ สู้อะไรอ่ะ ที่ is มีหลายอย่างเอ่อคอมเพชร หาไม่เจอเหรอ แล้วพวกเราควรทำยังไงต่อไปพระเอกถาม อ่า แต่ว่ากัปตันเนี่ย ได้ตัวอย่าง แอนติบอดีมาแล้ว ภารกิจนี่สำเร็จแล้ว ฝ่าย เอช คิว จะส่ง อะไรไม่รู้ครับ มารับเรา <laughs> อีวา ไม่รู้ครับ Yes sir อ่า มีสอง มีสองข้อให้เลือกครับ เดี๋ยวผมมีบางอย่างต้องไปทำ สอง คือตกลง ผมจะเลือกข้อแรกครับ ยังมีคนเดือดร้อนอยู่ ผมจะ ผมจะไปช่วย Why do you want to do? อ่า เอาเลย ไปจัดการให้เรียบร้อย เดี๋ยวฉันจะรอนายอยู่ที่นี่อะไร เฮ้ย แปลง่ายดี อ๋อ มันปล่อยครับ มันปล่อยให้เราไปทำตามใจ ว้าว เอาอันนี้ล็อก ดูครับ เหลืออะไรบ้าง ก็ อืม ก็สมแล้วครับที่เป็นบอสสุดท้าย แต่ว่าผมฟาร์มมาโหดเกินไปหน่อย มันก็เลยจบง่ายไง อืม แต่ก็ดี นี่ครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำ พวก request อย่างนี้ครับ นี่นี่ผม ผมสนใจแค่เด็กสองคนนี้กับ ผู้หญิงคนนี้ อันนี้เหรอ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่ผมจะไปหาที่ไหนผมก็ยังไม่รู้ เอาละครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ได้จบลงแล้วนะครับผม
อ้อ เออเอาละได้เวลากลับบ้านกันแล้ว เมื่อตะกี้นี้ผมได้ไปแวะช่วยเหลือผู้คน มาตั้งสามไม่ใช่ สี่คนแน่ เด็กสองคนไอ้ไอ้หนุ่มคนนี้หนึ่งคนแล้วก็ผู้หญิง คนนี้หนึ่งคน ทุกคนสามารถดูและติดตามการช่วยเหลือทั้งสามทั้งสี่คนนี้ได้ ที่มุมขวาบนนะครับผม เอาละตอนนี้เรามาปิดเกมกันดีกว่า ป่ะกัปตันเรากลับบ้านกันดีกว่า เอ่อฮูยา mission complete ภารกิจของเราจบแล้ว To vote now ใช่แล้ว up to still show อ่า อ่านไม่ค่อยออก อาจจะมีการต่อเหรอ อ่าเรากด confirm ไปดีกว่า เพราะว่าทุกอย่างในเกมนั้นได้จบลงไปแล้ว แล้วก็ทุกคนสามารถดูได้ที่มุมขวา อ่านไม่ทัน มันจะคุยอยู่ yes yes ไปกันเลย ไอ้นี่มึงจะหันหลังทำไมกูช่วยทุกคนให้เรียบร้อยแล้ว แฟนแกนะเดี๋ยวค่อยกลับมาขอก็ได้ อันนี้ยิ่งอ่านไม่ออกเลย เขียนอะไรวะ Well is virus อ่า มันทำงานได้ดี ไวรัส เดี๋ยวเดี๋ยว yes ใครวะเนี่ย ไอ้กู ไวรัส อ่า ทำการทดลองฉีดไวรัส อ่า ฉีดไปแล้ว เอาละร้องไม่ใช่คนละ โอ้โห The Hulk นี่มัน The Hulk นี่วะ โอ้เดี๋ยว มันยังมีสติเลยเนี่ยอ๋อพวกเราทำได้ อ้าวนิว เอาแล้วไอ้ด็อกเตอร์ก็ กลับมา นั่นไงดูครับ เอ่อ you can let you go let you go เฮ้ อ๋อ ฉันจะปล่อยนายไม่ได้ยังไง อ๋อ ลุงนี่ ลืมไปทักเวรละ ไป มาลาไม่ไหวเลยเราเนี่ย แต่ว่าลุงก็ไม่ค่อยพูดอะไร อันนี้ไอ้ใครวะ ลืมชื่อ แต่มันเป็นภารโรง อ่า อ่า นี่แฝงของเราทางซ้าย ไอ้นี่ก็ คนที่เรา ทำเป็นเก่งแล้วไปต่อยหน้าเอา <laughs> โดนจับเลย จบแล้ว จีนล้วนๆ อ่านไม่ออก อังกฤษคุยอ่านไม่ออกเลย นี่คือ ครั้งแรกของผมที่ผมเล่นเกมนี้จบนะครับ ก็ และนี่ก็เป็นโปรเจกต์แรกของช่องของผมด้วย แม่ภูมิใจถึงผมจะแปลผิดผิดถูกถูก ยังไงก็ตาม แล้วก็ขออภัยทุกๆคนนะครับ กับการแปลที่ ไม่ค่อยมีคุณภาพ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนติดตามดูกันมาด้วยนะครับผม เอ๊ะเมื่อกี้เลขสองน่าจะมีภาคต่อนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นใน Play Store The End อ่าอยู่ได้ Antibody Simple ได้ แล้วก็สำเร็จภารกิจ อืม because of you some people stay in other way. อ๋อ ช่วยผู้คนเหรอ Still here you can change it เกิดขึ้น เอาเป็นว่ามันจบสวยแล้วกัน แค่นั้นแหละ ผมทำด้วยมือผมเองครับ อ่า จบแล้วครับผม ไงก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ บาย สวัสดีครับ น่าจะเป็นโลโก้ของตัวเองแล้วเนี่ย ดูสิ นางจะยังอยู่หรือเปล่า เออปืนเราก็ให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ จ๊ะเอ๋ กลับมาแล้วจ้า ทำกับข้าวให้สามีกินหน่อยสิ อุ๊ยตาย ตัวเองพูดอะไรนะ เรายังไม่ได้คบกันเลยนะ งั้นคบกันไหมล่ะ แปะ เออ ไปก่อน งั้นก็ทุกคนครับ ไปจริงๆแล้วนะ บาย สวัสดีครับ